น้องพลอยหายนะครับวันนี้คือหลังแสดงช้างเสร็จนะครับคุณพ่อว่าจะพาลูกสาวกลับบ้านนะครับแต่วันนี้ไม่รู้หายไปไหนนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ นี่นะครับวันนี้พ่อได้เดินตามหาทั่วนะครับ ไม่รู้ว่าหายไปทางไหนนะครับคุณพ่อตามหาอยู่นะครับ เจอไหมเนาะอยู่ไหนเนาะ เนี่ยนะครับน้องพลอยมาแอบหลบคุณพ่ออยู่ตรงนี้นะครับ คุณพ่อเดินตามหาสวุ่นเลยนะครับ นี่นะครับแอบคุณพ่ออยู่ใต้พุ่มต้นไม้นี่นะครับ โอ้ มาแอบกินในยอดยอดอันนี้นะครับยอดต้นไทรนะครับ นี่นะครับ คุณพ่อตามหาซะทั่วเลยนะครับ เอาพาน้องจอยกลับบ้านแล้วละครับโอ้นี่น้องจอยนะครับน้องจอยก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ พาลูกพากลับบ้านปะเยอะ พาลูกพากลับบ้านปะ พากลับบ้าน ดูนะครับไม่ยอมกลับนะไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับดูนะครับ ไปมุดอยู่ตรงกลางนี่นะครับ พากลับบ้านปะ กลับบ้านปะลูกปะ เนี่ยนะครับเราไม่ยอมกลับไปนอนหลบอยู่ตรงนู้นนะครับดูนะครับ เดี๋ยวไปนอนแอบอยู่ตรงนู้นนะครับ ไปเยอะเยอะเยอะ พาลูกพากลับบ้านปะ ยังไม่ยอมกลับนะครับยังยังอร่อยอยู่เลยนะครับ ดูนะครับ คุณพ่อตามหาสวุ่นเลยนะครับมาอยู่ตรงนี้เองนะครับมาหลบอยู่ตรงนี้นะครับ พาลูกพากลับบ้านเยอะเยอะ ไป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 กลับบ้านไป เนี่ย ผมอยากกลับนะครับยังสงสัยต้นไทรอยู่เลยนะครับ ให้กลับบ้านไม่อยากกลับนะครับ กินอร่อยเลยนะครับ ไปไปไปเยอะเยอะเยอะลงไปกลับบ้านไปอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่กลับนะครับ ไป แสดงเสร็จก็ จากที่ตามหาเจอก็พาน้องพลอยกลับบ้านแล้วนะครับ มาตามอูตามงอเขาให้กลับบ้านนะครับ เนี่ยนะครับ เอาดูนะครับดูทำนะครับดูคุณพ่อให้กลับบ้านไม่ยอมกลับนะครับดูนะครับ ไปมุดอยู่นี่อีกแล้วนะครับ ดูนะครับ พี ซี ให้คุณพ่อว่ายังไงนะครับ แม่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  เอฟ ซี มาช่วยกันพ่อง้อลูกสาวหน่อยนะครับไม่ยอมกลับบ้านนะครับดูนะครับ มุดเข้ามาหาเพื่อนๆเขานะครับ เนี่ยนะครับ ดูนะครับดูโอ้โอ้ นี่นะครับ ป้าป้าป้ากลับบ้านเยอะเยอะ โอ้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  พี่พี่คุณพ่อว่ายังไงนะครับ ดูเจ้าขี้ดื้อนะครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ยเป็นอะไรเนาะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เยอะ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 ป้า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  ป้ากลับบ้านแล้วลูกป้า เฮ้ ดูนะครับดูวิ่งหนีคุณพ่อนะครับ ไป ไม่ไม่กลับบ้านแล้ว โอ้โอ้ โอ้โอ้สวย ว่าทีนี้ ดูดูวิ่งดูวิ่งนะครับ เอาแล้วไปหาเขาทำไมลูก ดูนะครับหลังจากที่หลบคุณพ่อนะครับสงสัยจะกลัวความผิดนะครับ วิ่งมาหาเพื่อนให้ให้พี่ๆช่วยนะครับพี่ๆในลานแสดงช่วยนะครับ เอาคุณพ่อมาตีเราลูกไปไปไปเยอะๆกลับบ้านไป ดูนะไม่ยอมกลับอีกนะครับ ยังจะไปเล่นกับเขาอยู่นะครับ เอ๊ะ ป้ากลับบ้านปะ ไป ดูดู ไม่ไปนะครับ ไปเลยกลับบ้านเลยไปเด็กดื้อ ไป นี่นะครับ เออคุณพ่อกว่าจะรอมาได้นะครับ เฮ้ยลูกต้นไม้เขาลูกอย่าไปเหยียบต้นไม้เขามามานี่แล้ว เอ้ยพลอยพลอย ไป พี่บัวลอยบ้านหาพี่บัวไปลูกไป เออเออเออเป็นอะไรอีกเนี่ย เออ เออ นะครับวันนี้เดินแบบสงบเสงี่ยมนะครับ เดินแบบไม่เกลี้ยกล่อมนะครับสงสัยจะกินอิ่มนะครับสงสัยไปไปหลบคุณพ่อไปแอบคุณพ่อกิน ยอดต้นไทรอิ่มนะครับก็เลยไม่เดินแบบเกลี้ยกล่อมนะครับ ไม่โวกเวกโวยวายนะครับ วันนี้เดินแบบ เด็กหญิงพลอยมีมารยาทนะครับไม่เกลี้ยกล่อม ไม่โมโหร้ายใส่ต้นตีนเป็ดนะครับ คือเดินไปแบบ ชิวๆนะครับสบายๆนะครับ อารมณ์เกลี้ยกล่อมเหมือนวันก่อนนะครับไม่มีนะครับ วันนี้นะครับ น้องพลอยเป็นเด็กเด็กเด็กหญิงเรียบร้อยไปวันหนึ่งนะครับ ลูกสาวของเราวันนี้จะเป็นผู้หญิงเรียบร้อยนะครับ เอา โยไม่ทันขาดคำเลยจะปีนต้นไม้แล้วไปไปไปลูกไปไปกลับบ้านเร็ว ไม่ใช่เดินไปก่อนนะเดินพอ นี่นะครับก็ไม่ต้องไปปีนกำแพงลูกเยอะเยอะเยอะวันนี้แล้ว กำแพงไม่อะไรกินหรอก มาลูกมามามาไปไปไป เยอะเยอะ โอ้เรากินยอดกระเฉด อืม เนี่ยนะครับ วันนี้เรียบร้อยมากเลยผิดปกตินะครับ ผิดปกติของน้องพลอยขี้ดื้อนะครับวันนี้เดินแบบผู้หญิงเรียบร้อยนะครับ เดินไม่เกลี้ยกล่อมนะครับ ปกติน้องพลอยจะเกลี้ยกล่อม วันนี้น้องพลอยเรียบร้อยนะครับเป็นเด็กเรียบร้อย เดินกลับบ้านอย่าง สงบเสงี่ยมนะครับ สงสัยจะกลัวความผิดนะครับที่วิ่งไป แอบคุณพ่อนะครับไปแอบคุณพ่อกินต้นไทรนะครับสงสัยกลัวมีความผิดนะครับก็เลย ไม่ไม่กล้าโมโหเกลี้ยกล่อมนะครับ อันนี้เดินกินแบบเรียบร้อยนะครับ ระวังรถระวังรถ ใกล้ถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ ไป วันนี้คือจะผิดปกติมากเลยนะครับวันนี้เดินแบบสงบเสงี่ยมครับเดินแบบค่อยๆย่องย่างนะครับ เดินค่อยๆแบบเบาๆชิวๆนะครับ คือจะไม่รีบไม่วิ่งนะครับไม่เกลี้ยกล่อมนะครับ วันนี้ผิดวิสัยน้องพลอยครับลูกไม่เอาไม่เอาน้ำมาเลยไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นไปไปไป อันนี้แปลงผักที่น้องพลอยได้รดนะครับ นี่นะครับ ก็ใกล้จะถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ เออ เออเออ เออไม่เล่นลูกน้ำล้างจานไม่เอา โอ้ กินน้ำนะครับ โอ้ยมีพี่พี เอฟ ซี ฝากส้มมาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับคุณย่าใจดีแบกมาให้นะครับ
เอ๊
ดูน้องพลอยมารับส้มนะครับ นี่นะครับน้องพลอยได้ของฝากด้วยเป็นส้มหนึ่งลังนะครับ ต้องขอขอบคุณพี่พี เอฟ ซี ที่ผู้ใจดีนะครับที่ฝากส้มมาให้น้องพลอยนะครับไปลูกไปไปไปเราไปดูส้มไปแกะส้มกันไป อันนี้เร็ว นี่ก็จะพาลูกสาวของเราไปแกะส้มนะครับ มาลงมาเยอะเยอะเยอะเดินช้า เดี๋ยวคุณพ่อก็จะให้คุณย่าแกะเลยนะครับ
จะไว้จะไว้
ดูดูลูกสาวของเราวิ่งตามนะครับ ไปไปไปดูส้มสิ เออเดี๋ยวนี่นี่
จะไว้จะไว้
นี่นะครับเดี๋ยวคุณพ่อ
ไอ้ก็เสียงไหมมั้ง
กระรบเลย รบเลยรบ นี่นะครับจะแกะส้มนะครับ
เอ้ย
โอ้ มาลงมาน้องพลอยมาดูส้มเลยลูกนี่ มาขอบคุณพี่ เอฟ ซี ก่อนนะลูกมานี่เลย เอามามา พลอยมานี่เร็ว มาหาพ่อก่อนลูกไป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  ไปไป คุณย่ากำลังแกะนะครับ นี่นะครับ
เอ้ยจะจะกะเตบกอบเรตี
ลุ้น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 
ไม่พวกมอคือ
ลุ้นลุ้น
คนยาน้ำกันเรเตแกะไหน
อยากกินส้มนะครับ
เป็นกันเด้อ
นอนลุ้นรอคุณยายนะครับ
ไปยัดเรเตแกะ มือละแปดแต่อ่อนแล้ว เอ๊ะแกะเอาบืน
ติดไว้ดีมากเลยนะครับเดี๋ยวคุณพ่อต้องเอามีดให้คุณยายก่อนนะครับ
อ่ะ
นี่แหละครับ
คิดอ่อนทำไม
เลาะอยู่นี่เลย แตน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 อุ้ยส้มสวยมากเลยนะครับ
เนี่ยเนี่ยจูจ้าไว้เนี่ย
เออ มานี่ลงมามากินส้มแล้วมานี่แล้ว อุ
เนี่ยเนี่ย้
ยสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกลูกสาวเรามาดูส้มก่อนนะมามา เยอะเยอะเยอะ เนี่ยนะครับ อุ้ยดูส้มลูกสวยมากเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับของฝากจากพี่พี เอฟ ซี นะครับขอบคุณพี่พี เอฟ ซี น้องบอพลอยนะครับที่เอาส้มมาให้น้องพลอยกินนะครับ อร่อยมากอู้ลูกสาวเรา อุ้ย
เอ็มตีไหน
โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้คุณพ่อก็จะขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
พอแล้ว
ฝากพี่พี เอฟ ซีครอบครัวน้องบอพลอยนะครับ
เอ๊ะเอ๊ะสินะจวดเอ๊ะสินะจวดเอ๊ะสิเป็นจวดจ้ะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ครอบครัวของเราครอบครัวน้องบอพลอยขี้ดื้อด้วยนะครับสวัสดีครับ